หลังจากที่คุณชาตรีนะครับได้ประกาศไฟท์ยิ่งใหญ่แห่งปีนั่นก็คือการป้องกันตำแหน่งของตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม โดยจะป้องกันตำแหน่งเจอกับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ได้รับความสนใจนะครับจากแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกโดยสื่อทั่วโลกต่างลงข่าวเสนอข่าวในการเจอกันทั้งสองคนอย่างมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของข่าวสารของศึกมวยคู่นี้ มีทั้งแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกต่างแสดงความคิดเห็นรวมทั้งคนในวงการทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ต่างออกมาแสดงทัศนคติเกี่ยวกับการเจอกันของตะวันฉายและก็ซุปเปอร์บอนนะครับ วันนี้นะครับทางด้านเราจะไปดูในส่วนของทัศนคตินะครับของนักมวยดังในศึก ONE Championship นั่นก็คือเลียม แอริสันนะครับซึ่งเลียม แอริสันเนี่ยได้พูดถึงไฟท์ระหว่างตะวันฉายและซุปเปอร์บอนกับทางด้าน เว็บไซต์กีฬาต่างประเทศเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมซึ่งมีใจความว่าตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอนผมชอบไฟต์นี้มาก ไฟต์นี้เป็นไฟต์ยิ่งใหญ่แห่งปีซุปเปอร์บอนอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านิดหน่อย แต่ตะวันฉายนั้นมีความเฉียบคม มีอาวุธที่รวดเร็ว และอาวุธของเขานั้นมีความรุนแรงมาก ผมคิดว่าตะวันฉายแข็งแกร่งกว่าซุปเปอร์บอนนิดๆนะ ครับนั่นก็เป็นทางด้านทัศนคติของทางด้านเลียมเอสันนะครับที่มีต่อตะวันฉายซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งดูจากการให้สัมภาษณ์แล้วนั้นทางด้านเลียมแอริสันนะครับยังมองว่าทางตะวันฉายเนี่ยได้เปรียบทางด้านซุปเปอร์บอนนิดๆนะครับ เลียมแอริสันนะครับถือว่าเป็นนักชกต่างชาตินะครับที่แฟนมวยชาวไทยเนี่ยรู้จักกันดีนะครับ เพราะเขาอยู่ในวงการมวยไทยมาทั้งสิ้น 24 ปีนะครับในการชกมวยไทยอาชีพของเขานะครับ เจอกับทางด้านยอดมวยไทยมาแล้วก็หลายคนนะครับ ปัจจุบันทางด้านเลียมเอริสันเนี่ยมีอายุ 37 ปีนะครับ เป็นชาวอังกฤษนะครับ เจ้าของฉายา The Hitman นะครับ ทางด้านเลียมเอริสันเริ่มชกมวยไทยครั้งแรกเมื่อปี 1999 จนถึงปี 2023 รวมระยะเวลาทั้งสิ้นเป็นเวลา 24 ปีนะครับบนพื้นผ้าใบนะครับ โดยมีสถิติการชกทั้งสิ้น 118 ไฟต์นะครับ สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึง 91 ไฟต์แพ้ 25 ไฟต์ชนะ TKO และ KO รวมกัน 50 ไฟต์นะครับ 10 ไฟต์หลังสุดนะครับ ทางด้านเลียมเอริสันสามารถเอาชนะได้ถึง 6 ไฟต์แพ้ 4 ไฟต์ ไฟต์ล่าสุดนะครับที่เขาขึ้นต่อยในรายการ ONE Championship โดยการชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเบนตัมเวทกับทางด้านน้องโอยาฮาม่ามวยไทยนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านเลียมเอริสันเป็นฝ่ายพ่ายน็อกให้กับทางน้องโอของเราไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเลียมเอริสันกำลังฟิตซ้อมเตรียมร่างกายนะครับ และเร็วๆนี้ก็จะมีไฟต์ ขึ้นชกในรายการ ONE Championship นะครับ ส่วนจะเป็นวันไหนอะยังไงนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ นั่นก็เป็นทางด้านทัศนคติของทางด้านเลียม แฮร์ริสันและเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความคิดเห็นกับทางไฟท์ซุปเปอร์บอนตะวันฉายว่ายังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ